เปิดคลิปด้วยตาแดงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจัสมินจะมา review ของเล่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋า 3 in 1 จะ 3 in 1 ยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่นะข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ครับข้างหลังกระเป๋า แกะเลยแกะเลยน้องจัสมินแกะเลยค่ะ
ว้าว
ว้าว นี่แกะออกมาแล้วข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาแกะเลย
Lucky.
one two three อันนี้ชั้นแรก เอาทำไมชั้นแรกไม่มีอะไรเลย ไปเปิดชั้นต่อไปเลยค่ะ ว้าว นี่ชั้นนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกนะ กระจกวิเศษ <laughs> แกะเลยมันมีแกะให้ มีอะไรบ้าง
ว้าว
ว้าว ว้าว ว้าว <laughs>
รู้ชุดได้
เขาก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์แบบเวลาติดประดับตัว มีกระจก มีไดร์เป่าผม อันนี้เป็นหวี เอาหวีหวีหวี <laughs> อันนี้กระจก กระจกเล็ก โอ้ นี่ทาเล็บ อันนี้เป็นยาทาเล็บนะคะ น้ำยาทาเล็บ น้องจะมีจะทาให้มามีละ นี่นี่นี่ โอเค โอเค อันนี้เป็นกิฟต์ นี่ เขาก็จะติดอย่างนี้ อันนี้เป็นลิปสติก ชิ้นต่อไป เป็นอายแชโดว์ นี่มี ไม้ทาให้ด้วย ขวดน้ำหอม แล้วก็จะมีนี่เลย เขาจะให้สายมาเป็นสายกระเป๋า แล้วก็สุดท้ายนะคะ มีแหวน นี่ มีแหวนให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋า 3 in 1 3 in 1 ยังไง 1 มันเป็นกระเป๋านักเรียน 2 เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็ 3 ไฮไลท์เลยมันเป็นโต๊ะแป้งได้ด้วย เป็นโต๊ะแป้งไงเดี๋ยวมีจะพามาต่อกันนะคะ ไปต่อกันเลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เรามาตกแต่งด้วยการติดสติกเกอร์ที่เขาให้มาเลย ติดสติกเกอร์กับมันนี้มา
โอเค
โอเค
ติด ติด
ติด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 
ติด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  บาย
ทาดาเสร็จแล้วสวยไหมตัวแป้งของน้องจัสมินสวยไหมคะกำลังมีคนเล่นละ นี่แหวนค่ะ ตัวแป้งก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว <laughs> ก็จะได้นะ <laughs> ทำสายกระเป๋านี้มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่เป็นกระเป๋าสะพายได้ด้วย นี่ไปโรงเรียนกันนะ <laughs> สำหรับเด็กๆคนไหนที่อยากได้นะคะ ก็ไปหาซื้อตามร้านหนังสือที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ นี่เลยก็จะได้เป็นกระเป๋าอย่างนี้ แล้วก็เป็นโต๊ะแป้งได้ด้วย เป็นกระเป๋าเครื่องแต่งหน้านะ เอาไปแต่งหน้าให้คุณครูที่โรงเรียนได้ด้วย <laughs> โอเค วันนี้มามีลาไปก่อนนะ ฝากช่องน้องจัสมินด้วยนะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย